สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูสายน้ำที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุดอยู่ในลาวครับว่าสายน้ำนั้นเป็นยังไงครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักก็เลยทำให้สายน้ำกลายเป็นทะเลแดงไปแล้วครับ ไปดูพร้อมๆกันว่าเป็นยังไง อืม น้ำผ่านเอ้ย อันตรายเลยว่ะ ใช้มึงสิเต้าหรอ มึงสิเต้า มึงเต้าหรอ บ่ต่อ คอนเดอน่ะคอนเดอบ่ต่อ สิก็สิหรอ โอ้ <laughs> พาไปดูสายน้ำที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุดอยู่ในลาว สายน้ำกลายเป็นทะเลแดงไปแล้วครับ สายน้ำแห่งนี้เคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุด แต่ตอนนี้เนื่องจากฝนตกหนักก็เลยกลายเป็นทะเลแดงไปแล้ว สายน้ำท่วมถนนแล้วครับ ห้วย รถจักรไปบ่ได้เลยบ่นี่นะเอารถมาดับหันแหละ รถมาดับหันแหละมานี่นะ <laughs> สายน้ำแห่งนี้เคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุดอยู่ในลาว แต่ช่วงนี้เนื่องจากฝนตกหนัก ก็เลยทำให้น้ำท่วมกลายเป็นทะเลไปแล้ว เป็นที่น่ากลัวมากเลยครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา รถจักรไปบ่ได้บ่ โอ้บ่กล้ามาแล้วสนะ <laughs> ป้าอีพุ่นบ่กล้ามาแล้วสนะ <laughs> น้ำท่วมเมืองวังเวียงทำให้เมืองวังเวียงกลายเป็นทะเลไปแล้วครับ ใครที่มาเที่ยววังเวียงก็อย่าเพิ่งมาช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน กลายเป็นทะเลที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีแบบนี้ครับ แต่มาปีนี้ก็เป็นแบบนี้จนได้ครับ เรามาดูดูรอบๆนี่ครับ ไม่เห็นพื้นถนนเลยครับ พื้นถนนกลายเป็นน้ำไปเลยครับ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นพื้นถนนไปอีกแล้ว ดูมอเตอร์ไซค์เข้ามายังไงว่าเข้ามาได้อย่างไรอีจงเนี่ยสิคือที่นั่งกาเทียบจงพ่อยืมมงแต่เนอะนู่นนอได้ล่อหังได้ย้อนดงมาเวียตาเลยเนอะตูได้นอจะได้น้ำสองหัวเนี่ยสิคือที่นั่งจาเทียจะหนาต้องเที่ยวตัวจงจับปล่อยยอดตรงแต่นอตัวใจก็เจอตูได้นอจงจับปล่อยรถฉี่เราจอดตรงนู้นนอดูเรานาล่อหังได้ล่อหังได้ย้าของนอตาเลยดงมาเวียนอได้ย้าตาเลยเนอะอีจงเนี่ยสิคือที่นั่งจาเทียจงพ่อยืมเนอะตูได้ว่าเสดจะใจก็นอเจเรียบตรงเลยไปก่อนนอซื้อเจอลีได้เหียสีเลียเลยซินะสนชัยเกิดเกียร์ลีนะจงพงเจนะเชียร์นอเจยังจีปอซ้อเกลีแล้วนะสนชัยต่อจอลีนะจงพงเจเสดนะเลิกที่อยู่ตัวใจก็เที่ยวตัวหวังเวียงนอเหนือจู่ใช้ซ่อนจู่หัวจัวเทียนดูนา Mà lý tua nè chỉ要要到là到là tua trả chỉ tua chỉ theoเขาตรงนี้นอเจ ขอchỉ chỉ nhau tua nè ส่งชายดีเตียนะเราว่าเหตุสีเลียแล้วนะ ได้น้ำสองว่าเหตุสีเลียแล้วนะไอ้จงพงยีนะ ได้น้ำสองวางเวียงเกดูว่าเหตุสีเลียliไปปอนอเนอะ จอดตัวผู้ใช้liไปปอนอเนอะ ส่งชายดีเตียนะ nhiều khóa mua xong nó nhiều khóa mua li nó xin là สนใจดีเตียนะจงพงยีนะ สนใจดีเตียนะใช้เนอะใช้ไปปอนอเช่ ใช่วู สนใจดีเตียนะจงพงยีนะ 那个要做要做晒的，我做晒的都那nó mà đi tua chỉ要要là tôi là tôi mua xin nữa thế nó chỉ để đi để xin nữa còn nó chỉ có phá ra kia xin nữa còn nó nữa ที่นี่กลายเป็น บ่อน้ำแล้ว <laughs> ว่าปลาจานจะเสียเลยไปป่อนnó xin nữa 整么叫车过整开店为叫电脑呢，估计到还天那一种风景呢，有了最好叫这个车呢，过整开到里那天，用里边跑那去呢，种风景呢，用里边跑那去呢，晒来，那个几间房间崩塌都上大街，在中间了是那呢，以上大我这给东头之后了。 Lúc xong nó mà ấy lúc xong sợ hẳn nè giờ ta lo chỉ tao có mua để lo bộ li nó li ta chỉ lúc xong nó để lo ta rồi li để nhắn trong vàng bia lại nữa Nej cov uas tuaj ncig ncig rau nroog Vaj Vias no, nej yeej ib txwm pom tias lub nroog Vaj Vias no zoo nkauj npaum li cas yom. Thiab tsis ib txwm tsis muaj dej nyab li no tab sis xyoo no dej nyab kiag lawm na. Dej nyab kiag rau peb pom lawm na tsoom phooj ywg na. Peb tuaj saib na. Nyab tej no tag li peb pom no lawm na tsoom phooj ywg na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Coj peb mus saib. Dej nyab tej tsev tim no tag lawm na ib tsoom phooj ywg na, coj peb mus saib na. Txaus ntshai tiag tiag li na. Li peb pom tim no na. Kuv muab thaij li no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tau saib xwb yom. Ua tsaug sawv daws pab saib na.